ครับ
ค่ะใช่
ใช่เลยเป็นเรื่องแรกของปีนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวปลายปีมีอีกหนึ่ง
แล้วมีแอบซุ่มทำมาอีกบ้างไหมคะที่แบบมีเนี่ยโปรเจกต์ลับ
อ่าตอนนี้ไม่มีเลยครับมีแค่สองเรื่องนี้เลยครับตอนนี้ก็มีนี่แหละครับสงครามส่งด่วนครับที่กำลังจะออกวันที่ยี่สิบเก้า
character ของแต่ละบทบาทที่ได้รับมันค่อนข้างที่จะท้าทายขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน มีวิธีการเลือกยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าจริงๆมันมาจากว่าเราอ่านแล้วเราชอบหรือเปล่านะครับนั่นคือบรรทัดฐานเดียวที่เรามีเราไม่มีทางรู้เลยว่าหนังจะออกมา ดีแค่ไหน แต่ณวันแรกเราได้เพราะเราชอบหรือเปล่าเรา happy ที่อยากจะไปทำงาน ในระยะเวลานานหรือเปล่าเหมือนละครเลย
แล้วแบบนี้พอมีงานเข้ามาที่มีค่อนข้างที่จะแบบเช็คบทดูบทบาทค่อนข้างเยอะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นแหละฮะสำหรับ อาชีพเราที่ต้องเลือกเนาะมันไม่ใช่ทุกอย่างจะรับไปแล้วมันจะออกมาดีเสมอไปบางอย่างมันก็หนึ่งมันก็ไม่ใช่บทของเราหรอกเวลาอ่านมันจะตอบตัวเองได้ว่าเราไม่ชอบเราไม่ได้อยากจะทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยผมว่ามันมันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างแรกคือคุณต้องชอบก่อนคุณต้องรักที่จะทำงานก่อนแล้วก็ แล้วก็ที่เหลือมันคือ เราสามารถทำมันออกมาได้ดีไหมหรือมีคนที่ทำมันได้ดี
ครับย้อนกลับมาแล้วเรื่องนี้นะครับมันมันมัน challenge พี่พีชยังไงบ้างในฐานะนักแสดงที่ตัดสินใจรับเล่น
ผมว่าสำหรับผมเรื่องนี้คือ มัน มันมีความท้าทายที่ว่าโอเคผมเคยทำงานกับพี่ไก่มาก่อนเราเคยทำตั้งแต่หนังสั้นกันมาก่อนแล้วครับแล้วก็เคยทำตั้งแต่เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วครับ SuckSeed พี่ไก่เป็นหนึ่งในทีมเขียนบท SuckSeed เราเคยทำงานร่วมกันมาเอ่อพอมันมีโปรเจกต์นี้เข้ามาก็ได้คุยกันแล้วก็รู้สึกว่า ผมชอบในในเรื่องแหละเพราะว่าเรื่องมันเป็น มันเป็นโปรเจกต์ที่ มันมีการอิงมาจากเรื่องจริงแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจที่มันมีจริงเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเป็นส่วนหนึ่งในในทีมแล้วก็ พอได้ตอนอ่านบทนะฮะอ่าน อี พี หนึ่งครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันสนุกมากมันอ่านแล้วแบบว่ามันจบมันจบตอนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออยากทำจริง
การเรื่องในการทำงานเองเมื่อกี้พี่เอกเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาจะรู้สึกภูมิใจที่ ทีมเสื้อผ้าทีมต่างๆเขาชื่นชมหน้างานเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับพี่พีเองเรารู้สึก มันมันมันภูมิใจกับผลงานของเราเมื่อไหร่
ผมว่าเมื่อพูดกับผมว่าผ่านนะครับ โอ้
แค่นั้นเลยง่ายๆไม่ต้องรอเวลานาน
ไม่งั้นมันก็ไปเรื่อยๆไม่คือบอกว่าสุดท้ายแล้วมันคือ มันคือ vision ที่เขาเขียนเรื่องมาเขาเห็นหนังทั้งเรื่องอะฮะการที่เขาบอกว่าโอเคบอกว่าเขาได้เลยที่เขาอยากได้ไปแล้วอะผมว่านั่นคือแบบ มันคือสิ่งที่แบบ มันเติมเต็มสำหรับเราแหละว่าเราทำหน้าที่ตัวเองได้ถูกต้อง
กว่าจะทำให้เรารู้สึกได้กับ moment นั้นแค่คำว่าผ่านคำเดียวอ่ะ ใช้เวลานานแค่ไหน
มันก็แล้วแต่ซีนอะบางซีนมันก็ทีเดียวมันก็พวกแบบผ่านแล้วแบบฮะ เอาเอาแล้วเหรอพี่หรือบางทีมันก็นานมันแล้วแต่มันมีปัจจัยรายรอบเยอะอะบางทีมันมี ไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวมันมีเรื่องของแสงมันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นอุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะทำให้โอเคเร็วช้าต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงอุตสาหกรรมวงการบันเทิงว่ามันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งงานในวันนี้เองมันเกินคาดมากๆเหมือนกันกับซีรีส์กับการเปิดตัวซีรีส์ยิ่งใหญ่ production จัดเต็มที่พี่เองในมุมมองเราได้เห็นมาหลากหลายเหมือนกันรู้สึกอย่างไรบ้าง
เอ่อ คือผมรู้สึกอย่างแรกตลอดเวลาที่ทำมาผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ประเทศเรามีศักยภาพมากๆนะครับเราจะเห็นหนังหลาย ๆ เรื่องเนี่ยคอนเซ็ปต์ค่อนข้างดีตลอดระยะเวลาตั้งนานแล้วอ่ะมันเราเรามีความสามารถทางครีเอทีฟแต่ว่าอุปสรรคของเราที่ผ่านมาคือ เราอาจจะไม่ได้มีเทคนิคที่ สามารถ สู้ได้มากพอกับในสเกลระดับโลกแต่ณวันนี้เรามีแล้วนะความรู้มันแชร์กันได้มากขึ้น หรือสองเราเองอาจจะขาดเรื่องเงินทุนเมื่อเราพอเราสังเกตครับโปรเจกต์เมืองไทยเมื่อเรามีเงินทุนเรามักจะทำได้ดีเสมอผมว่านั่นคือสิ่งที่ที่วงการบันเทิงเราเป็นคือเรามีศักยภาพ นักแสดงก็มีศักยภาพ แล้วมันแล้วถ้ามีแล้วถ้ามีคนให้โอกาสมีคนลงทุนกับโปรเจกต์มีคนไปดูโปรเจกต์ผมเชื่อว่ามันก็จะดีมากขึ้นเรื่อยๆ
ก็ แล้วพอปัจจัยต่างๆนี้มันมันมันเอื้อหมดแล้วอ่ะแล้วนักแสดงเองมันมันทำให้เราอยากเต็มที่กับงานของเราหรือว่า รู้สึกทุ่มเทไปขนาดไหนกับงานที่เราได้รับมอบหมาย
ผมว่าความ ความเต็มที่มันไม่ได้แปรผันตามเงิน ตั้งแต่ผมว่านักแสดงไทยทุกคนตั้งแต่เราเห็นทำงานมา ไม่ว่าจะเยอะจะน้อยทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่ ผมว่าการที่โอเค production มีเงินมากขึ้น มันยิ่งทำให้เราสามารถทุ่มเททำหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างได้ดีมากขึ้นแทนที่คุณจะต้องไปเล่นหลายๆเรื่องคุณอยู่ในหนึ่งเรื่อง มันก็มักจะดีขึ้น
กับพวกสตรีมมิ่งเอง
ครับ
ก็น่าจะมีส่วนช่วยในการทำให้ผลงานของคนไทยเองได้ออกสู่สายตา ทั่วโลกมากขึ้น
มันก็ ก็ถือว่าเป็น channel ที่มีเพิ่มมากขึ้นที่ทำให้หนึ่งเรื่องมันสามารถกระจายไปในหลาย ๆ ประเทศได้ในเวลาเดียวกันที่มันง่ายขึ้นนะคือจากแต่ก่อนสมมติหนังหนึ่งเรื่องกว่าจะได้ไปฉายต่างประเทศมันต้องมีคนซื้อหนังไปกว่าจะถึงตอนนั้นมันต้องรอเทศกาลอีกแต่ว่าตอนนี้ทุกวันนี้พอมันมีอะไรที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันสามารถทำให้ทุกอย่างมันกระจายไปได้ในรอบเดียวมันก็ทำให้ทุกคนเข้าถึงคอนเทนต์ของไทยได้มาก
การที่ต่างชาติหรือทั่วโลกเองเขาได้เห็นฝีมือคนไทยมากขึ้นมันมันช่วยลดความสบประมาทยังไงบ้างหรือว่ามันทำให้นักแสดงเองรู้สึกเฮ้ยเห็นไหมล่ะ สิ่งที่คุณกำลังเคยคิดว่ามันมันมันไม่ใช่แบบนั้นนี่
ผมไม่ผมไม่ได้มองว่าเรามีคำสบประมาทแล้วเพราะจริงๆแล้วหนังไทยหลาย ๆ เรื่องก็มีผลงานที่ดีในระดับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหนังผีหลาย ๆ เรื่องเอ่ย เราเคยมีภาพยนตร์ที่ได้รับลุ้นในรางวัลเทศกาลก็เยอะแยะมากมายคือเรามีศักยภาพนะผมว่าอันนี้มันแค่เป็นหนึ่งในช่องทางที่ทำให้คนเห็นงานเราได้บ่อยขึ้นแค่นั้นเอง นะแล้วมันเป็นโอกาสดีให้นักแสดงหรือให้คนใน production ของบ้านเราสามารถเติบโตในอาชีพได้
นักแสดงเองมีผลกับงานขนาดไหนครับทุกวันนี้เอง
จริงมันก็มีเยอะนะเพราะว่าสุดท้ายถ้านักแสดงไม่เล่นมันก็งานไม่เสร็จ
ชื่อเสียงนักแสดงกับกับงาน
ถามว่ามีไหมมันก็มีอ่ะสุดท้ายมันทำให้คนแบบเลือกที่จะเดินอ่ะโอเคในโรงหนังอาจจะเลือกเดินเข้ามาได้ง่ายหน่อยหรือทีวีที่เป็นสตรีมมิ่งคนอาจจะกดคลิกดูง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีความ เขาเรียกว่าอะไรคุ้นชินกันเนาะที่เสียงว่ามันมีประโยชน์ในตรงนั้นแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่แม่ตอบว่างานดีไม่ดีมันก็คือฝีมือ
ว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสที่คนชาวโลกเองได้ได้แค่คำว่าหนังไทยผลงานของไทยเข้ามาสู่ของเรา
มันยังไงนะ
โดยโดยที่ไม่ต้องตัดสินจากนักแสดงหรือไม่ต้องตัดสินอะไรเลยแค่รู้สึกว่าของคนไทยอยากมาดูแล้วที่มันจะเดินทางไปถึงตรงนั้นไหม
ผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องช่วยๆกันอ่ะมันจะให้คนเดียวทำมันก็ไม่ได้มันจะให้ เรามีเงินแค่นี้แล้วเราไปคาดหวังที่เราอยากจะทำ production ที่สู้กับฮอลลีวูดด้วยเงินจำนวนที่น้อยมากๆมันก็คงจะเป็นเรื่องที่มันฝันเกินจริงไปผมว่าถ้าถ้าเราอยากจะทำให้ได้มันก็ต้องช่วยๆกัน
ส่วนตัวพี่พีชเองเคยอยากแบบไปเป็นผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยครับแต่ผมว่าด้วยอายุของผมตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องที่เราอยากจะเล่าที่มันเข้มข้นมากพอก็คงต้องใช้เวลา
เบื้องหลัง
แสดงว่าในอนาคตมีโอกาส
หวังว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องเรามันจะดีพอที่จะถูกเอาไปทำหรือเปล่า
จากคนเบื้องหน้าสู่คนเบื้องหลังมันจะสามารถท้าทายยังไงบ้างกับการทำงาน
มันเหมือนทำงานใหม่ มันคนละมันเกิดคนละอย่างแล้วนักแสดงก็อย่างผู้กำกับก็อย่างหนึ่งก็ ก็เป็นก็เป็น สิ่งที่ที่ดีสำหรับอาชีพ
ตั้งแต่ทำงานมารู้สึกอยากแบบมีไหมอุ้ย อยากจะลองอีกมุมหนึ่งแล้วเป็นคนบอกเขาไว้ทำแบบนี้
จริงๆจริงๆก็ได้ทำงานในในฝั่งที่อยู่ในฝั่งเบื้องหลังมาบ้างแล้วเหมือนกันก็มีก็มีทำเพลงประกอบภาพยนตร์บ้างเพลงประกอบซีรีส์บ้างก็ได้เห็นหนังที่มัน complete มันเห็นหน้าที่ที่ไม่ใช่แค่เรามากขึ้นเราได้เข้าใจทีมงานเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
การแบกรับอะไรมันจะ ต่างจากนักแสดงขนาดไหนของคราวนี้เพราะว่าเบื้องหลังก็ไม่น้อยเหมือนกัน
มันก็คือ สุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ความกดดันมันก็เหมือนกันนะคือมันก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดที่จะเป็น
หลายคนบอกว่าถ้าเราลาคนถามเรื่องสถานะหัวใจพี่พีชพี่พีชจะไม่ค่อยตอบถูกไหม
ก็ผมไม่รู้จะตอบ
ไม่ตอบจริง ก็คือไม่ตอบเพราะว่ามันไม่มีหรอคะหรือว่าไง
ไม่ผมแค่ไม่รู้จะพูดทำไมแค่นั้นเอง ผมว่ามันก็
ถ้าคนอยากรู้
ถ้าหลายๆคน ดูมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วโดยที่ผมไม่ต้องพูดอ่ะผมว่าผมก็ ก็ใช้ชีวิตของผมก็ถ้าอยากเห็นก็ไปจับแพะจับแกะเอาดูมันก็เห็น
แสดงว่าเราเปิดให้คนจับได้
ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรอยู่ไม่เคยไม่เคยปิดอะไรแต่ว่าแค่ไม่รู้จะพูดทำไม
โอเคค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ นะครับ ตอบโคตรจริงจังเลยให้ตายเลย
เพราะว่าเห็นงานแล้วแบบโคตรดีเลยอะก็เลยแบบพูดเลยอยากอยากอยาก
นะแบบ แบบ นึกออกว่าโปรเจกต์แบบสมมติสิบล้านเหรียญมาแข่งกับโปรเจกต์แบบห้าห้าแสนเหรียญไม่รู้จะเทียบไง
ค่ะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะอีกรอบค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ตีกล้องฝั่งนี้นะ
มีกล้องนี้ด้วยค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองทีนะหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ ครับขอบคุณ แล้วก็มือถือนี้นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม ฟิล์มยังไม่ได้เปลี่ยนนะวันนี้
นั่นสิผมก็มองอยู่ว่าแบบมันจะแตกจะเห็นไหมนะ
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ ตัวไปข้างแจ๊ค
ไม่มีแล้วค่ะครบแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้แม่ตัวเนาะ มันใช่นะ เออมันใช่เลยตัวที่เรา ของ
ชิคเลยนะ
StarUpdate ไม่ถอดไม่ออกได้เลยค่ะ มีเสียงไหมว่าที่ตัวเองเหรอ StarUpdate อยู่ไหนคะ ถอดไหม อันนี้อันนี้ใช่ปะใช่ค่ะ อ้าวแล้ว